วันนี้ไม่มีอารมณ์พูดเล่นวันนี้เครียด
วันนี้เครียดโอ้โหวันนี้มาในชุดดำเลยนะแบ็คเมจิกเลย
เพราะว่า พ่อขอ ไว้ทุกข์ให้กับ พี่น้องที่เสียชีวิตไปจริงๆนะ
ครับอ่าฮะ
เราเห็นข่าวตอนเช้าแล้วมันห่อเหี่ยวมากพี่บ๊วยอาจารย์นะ
ครับผมใช่
แล้วก็นับวันก็มีแต่สถิติเพิ่มขึ้นไม่รู้จะ
ครับ
เออ
ยังไง คือเหมือนแต่ละวัน
ครับ
รู้สึกว่าก็นั่งรอแต่ตัวเลข
อืม
อืม
เราน่าจะมีวิธีการหรือมีกลยุทธ์หรือมีมาตรการอะไรที่จะออกมาชะลอยับยั้งหรือ
แล้ว อ่า
ลดมันลงให้ได้
ครับ อ่าฮะ ผมฟัง ผมเห็นด้วยกับอาจารย์สุรชัยนะแล้วยิ่งวันนี้เนี่ย
อืม
ตัวเลขการเสียชีวิตเนี่ย312คนนะและยังมีการ
ครับ
อืม
อธิบายแนบท้ายไปอีกนะว่า312คนเนี่ยเพราะว่า เป็นตัวเลขการตายเก่าที่เอามาสมทบกัน ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยบอกเฮ้ยแล้วมึงขมิบไว้อีกเท่าไหร่ล่ะที่ตายแล้วไม่ได้แจ้งเนี่ยอีกเท่าไหร่ล่ะคือถ้าคุณไม่พูดประโยคนี้ผมก็จะไม่สงสัยนะแต่พอพูดประโยคนี้ว่า312เนี่ยเป็นตัวเลขการตายที่ไม่ใช่ตายวันนี้แต่ตายเมื่อวันก่อนหน้านี้และเอามาสมทบกันแสดงว่าคุณมีการอำพรางตัวเลขการเสียชีวิตมีการปิดบังซ่อนเร้นตัวเลขการติดเชื้อใหม่เอาไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็ยิ่งวันนี้เนี่ยได้ดูข้อความของ
อืม ครับ
Facebook ของท่านนายกรัฐมนตรีออกมาเขียนยาวมากเลยนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยนะครับ แล้วก็บอกว่าในสาระสำคัญบางท่อนบางตอนของ Facebook ที่ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขียนเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็บอกว่า เดือนกันยายนเนี่ยน่าจะได้เห็นสัญญาณ ที่ โควิดน่าจะทุเลาเบาบางลงถามว่าใครเชื่อบ้างผมคนหนึ่งอะผมไม่เชื่อผมเรียนด้วยความสัตย์จริงผมไม่เชื่อเลยว่ามันจะมีสัญญาณที่จะทำให้เห็นว่าโควิดเนี่ยมันจะทุเลาเบาบางลงนะครับตราบเท่าที่เรายังไม่เห็นวัคซีนที่กระจายอย่างเป็นระบบแล้วก็ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับวัคซีนก็ขาดเกินแถมยังไปฉีดปักให้กับคุณยายวัย70วันเดียว2เข็มอีกโอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงอาจารย์
ใช่
โอ้โห
นี่คือความมั่ว
เฮ้ยมันบริหารจัดการกันยังไงวะ
นะครับ ครับมันมั่วกันหมดมั่วกันหมดจริงๆครับเขาบอกว่าเวลาเราเจอปัญหาอะไรแล้วเราพยายามแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
เรานอนหลับตื่นไปแล้ววันรุ่งขึ้นยังทำแบบเดิมนะครับ
ฮะ
ถามว่าปัญหามันจะคลี่คลายไหมครับเป็นไปไม่ได้ครับ ครับ
ใช่
เป็นไปไม่ได้เคยมีเรื่องเล่านะครับเคยมีเรื่องเล่าอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนหนึ่งนะครับเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
อืม
หาของอยู่ที่จอดรถแล้วก็มีไฟเปิดอยู่
ครับ
นะครับเขาก็ไปถามผู้ชายคนนั้นว่าหาอะไรครับบอกว่าทำกุญแจตก
ฮะ ครับ
เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเขาช่วยหาเขาก็ช่วยหาอยู่ตรงหน้านะครับ
อืม
ผู้ชายสักพักหนึ่งเขาบอกแน่ใจนะว่าทำตกตรงนี้บอกไม่ใช่
อืม
ตกตรงนู้น
ครับ
แต่ตรงนู้นมันมืด
เออ
ตรงนี้มันสว่างเลยหาตรงนี้ดีกว่านะพี่คิดดูนี่วันนี้
เออ เออ <laughs>
ผมนึกถึงอันนี้เลยครับครับ
โอ้โหตรรกะแบบนี้นะอ่าฮะเออ
ครับมันเป็นเหมือน comfort zone นะครับเหมือนกันเวลาที่เรา
ครับ อืม
คิดว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้แล้วมันสมมตินะฮะสมมุติว่าทีวีสมัยก่อนก็มีแบบนี้ทีวีเรตติ้งยังไงก็ไม่มีแต่ก็
ครับ ฮะ
รู้แล้วมันมีปัญหาสุดท้ายวันพรุ่งนี้ก็ทำแบบเดิมนะอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าไอ้เนี่ยมันไม่
อืม อืม ครับ
work หรอกแต่ว่าพอถึงเวลาพรุ่งนี้คุณก็ทำแบบเดิมอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เออ ครับ
กรณีของการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ป่วยนะครับ
อืม
ปัญหาเรื่องคนที่ไม่มีเตียงหรือคนที่ต้อง
อืม
home isolation นู่นนี่ไปเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาในทางปฏิบัติที่มันไม่มีการประสานงานอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาเป็นเจ้าภาพอย่างชัดเจนที่จะ
ฮะ ครับ อืม
คอยประสานงานคอยอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ข้าราชการ ไม่ช่วยไม่เป็นไรแต่ยังมา
อืม
อ้างกฎระเบียบนะอ้างนู่นอ้างนี่อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับบุคลากรของโรงงานผมเองโรงไฟฟ้าที่
อ๋อ ครับ
ลาดกระบังและก็ที่บางปูนะครับ
ครับ
ก็คือเขาเนี่ยตรวจมีไม่สบายเนี่ยแหละแล้วเขาก็ตรวจ
อืม
antigen test kit เนี่ยนะครับก็พบว่าเป็นโควิด
ครับ อ่าฮะ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็รับยาแจ้งไปตามเกณฑ์ตามอะไรไปเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับ4วันผ่านไปยังไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ
อืม ครับ อืม โอ้
เขาต้องเดินไปติดต่อที่อบต.เขาอยู่สมุทรปราการบางปูอยู่สมุทรปราการได้ยาฟาวิพิราเวียมาทั้งหมด7เม็ด
ฮะ ครับ ครับ อืม
ทั้งหมด7 เม็ด4วันเนี่ยนะครับถามว่ากินไม่เป็นไรเหรอเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ อืม
ทั้งหมดเนี่ย 4คนที่มีปัญหาอยู่นะครับอีกคนนึงหนักกว่านั้นอีกครับ
อืม อืม ครับ
ไปตรวจ RP ละนะครับคือเป็นแล้วก็ไปตรวจโรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่บอกผลครับ
ครับ อ่าเพราะว่าบอกผลแล้วต้องแอดมิด
ดึงผลเพราะอะไร เดี๋ยวต้องแอดมิดครับ
อ่า
แล้วใช้เวลาไม่รู้กี่วันจนกระทั่งเขาทำไงครับเขาทานฟ้าทลายโจร
ครับ
ครับ
เออ
เขาทานฟ้าทลายโจรทานยาอะไรกระชายบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
คือมีอะไรก็เอาหมดแหละครับ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยไข้หายนะสี่วันผ่านไป5วันผ่านไปเนี่ยไข้หายนะครับก็คือแล้วก็ตรวจแล้วก็รู้สึกว่ากระเตื้องขึ้นแล้วแต่ถามว่าสมมุติว่า
อ่า ครับ ฮะ อืม อืม
เกิดไม่มีอะไรที่ทั่วถึงแบบนี้เพราะว่านี่ก็คืออะไรที่เราดูแลกันส่งยาให้ส่งอะไรให้แบบนี้เนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าเสียชีวิตไปแล้วนะยังดีที่ทั้ง4 ท่านเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้ว
เออ ครับ
1เข็ม
อืม
นะฮะก็อาจจะยังพอมีภูมิอยู่บ้างอะไรบ้างนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เกิดกับตัวเลยครับใกล้มากๆเลยแล้วก็
อืม อ่า ครับ อื ม
มีการประสานงานกับ ผู้จัดการโรงงานหรืออะไรตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะดูแล
ครับ
จนวันนี้เนี่ยนะครับเราเปลี่ยนใหม่ครับเราเปลี่ยนไม่ให้พนักงานกลับบ้านคนที่สำคัญที่อยู่เป็น
อ่า
operation เนี่ยนะครับให้นอนที่โรงงานครับ
ครับ อืม
แล้วเราซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาให้พนักงานที่ไปเช้ามาเช้าเย็น
ครับ อ่า
มาเช้าเย็นกลับเนี่ย
อ่า ครับ
ทำงานแทนก็คือระดับแอดมินหรืออะไรต่างๆนะครับก็เช่าตู้คอนเทนเนอร์มา
อ่า อ่า
3-4 เดือนนะแต่ไม่แน่ใจว่าต้องเช่าถึงปีนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ ครับ <laughs> อาจารย์
แต่ก็โอเค ก็ยังดีนี่คือการ
อาจจะเช่ายาวแหละ อ่าฮะ
ใช่ครับนี่คือการบริหารข้างในนะครับแล้วก็ควบคุมว่าให้คนที่คือคนที่ตรวจจากโรงงานแล้วเนี่ยพอเขากลับบ้านเราไม่รู้ก็ไปเจอใครปะปนกับใคร่
ครับ เออ ใช
เราก็เลยขอความร่วมมือเลยครับ
ใช่ ครับ
มาอยู่ที่นี่เลยนะครับแล้วก็อยู่กันคนละ 1สัปดาห์ครับแล้วก็ออฟ1 สัปดาห์ใน1 สัปดาห์นั้นก่อนเข้างานต้อง
อืมซีลไปเลย ครับ อืม อืม
antigen test kit ก่อนนะถึงจะกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ใช่ ครับ
ครับ
ครับอาจารย์พูดตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องบริหารกันเองครับ
ผมขอเลี้ยวไปอีกประเด็นหนึ่งยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิดเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็อยากจะทวงถามว่าคุณหมอหลายๆคนที่เคยออกมาย้ำนักย้ำหนาว่าวัคซีนเนี่ยฉีดแล้วเนี่ยไม่ได้กันติดไม่ได้แต่ว่ากันการเสียชีวิตอยู่ได้นะ ใช่ไหมการเจ็บป่วยรุนแรงแต่ถามบอกว่าตอนนี้คนที่ตายวันหนึ่ง200-300คนเนี่ยฉีดวัคซีนหรือเปล่าวันนี้คุณก็
ใช่ ครับ อืม
มีการเปิดเผยแล้วนี่ว่า จำนวนไม่น้อยที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ว่าจะเป็นแอสตราไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคก็ตายอ่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วยังไงล่ะครับ
อืม
แล้วสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันคือโกหกหรือเปล่าล่ะ
ครับ
คุณเคยบอกว่าย้ำนักย้ำหนาว่ามาฉีดเถอะมาฉีดมาฉีดมาฉีดแล้วก็โอกาสเสี่ยงตายเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์แล้ววันนี้มันเป็นศูนย์ไหมล่ะมันตายทุกวี่ทุกวันอ่ะฉีดเนี่ย
อืม ครับ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ผมไม่เห็นมีใครออกมารับผิดชอบอะไรเลยกับสิ่งที่ตัวเอง
อืม
พูดไปแบบพล่อยๆอ่ะอ่าฮะวันนี้ตาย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 กันเนี่ยโอ้โห
ครับ และ แล้วก็ถามว่าเราตื่นขึ้นมาตอนเช้ามาตรการของรัฐบาลเปลี่ยนแปลงไหมที่จะทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับ
แล้ว เออ ฮะ ครับ
ล็อกดาวน์มาจะ2 เดือนแล้วนะครับคุณก็ยังพูดถึงล็อกดาวน์อยู่
อืม
ฮะก็ยังไม่มีมาตรการอะไรที่จะทำให้เราสบายใจว่าเอ้ยมันมีอะไรที่มัน
ครับ
alert ขึ้นนะจากภาครัฐนะ
ครับ
มีการส่ง ดูแล take care คนป่วยนู่นนี่ไปอะไรไปทุกอย่างทำเหมือนเดิมเปี๊ยบเลยครับครับแถมผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะครับปริมาณผู้ป่วยเนี่ยมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆผมว่ามันจะยิ่งเลวร้ายไปกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะตัวการเข้าถึงของยา
ฮะ ครับ ครับ อืม
ที่รัฐบาลอาจจะแจกจ่ายให้ดูแลที่บ้านนั่นแหละคือปัญหาครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าคนที่อยู่ที่บางปูเนี่ยนะครับได้ยาฟาวิพิราเวีย4วันเนี่ยจริงๆมันต้องกินมื้อมันต้องกินทั้งหมด70เม็ดนะฟาวิพิราเวียเขาได้มา7เม็ด
ครับ อืม อืม ครับ ครับ โอ้โห
ครับอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าไม่ได้มีการดูแลหรือไม่มีฟ้าทลายโจรมาช่วยนะครับผมคิดว่าก็คงต้องเสียใจกันอีกหลายคนนะครับนะในลักษณะนี้ครับ
อืม อ่าฮะ ครับ ใช่ ใช่ก็คือวันนี้เนี่ยยอดการเสียชีวิตสะสมนั้นทะลุ 8,000 ไปแล้วไปเรียบร้อยนะครับ
ครับ